ดีขนาดนี้ไม่กินไม่ได้แล้ว รวม 4 อาหาร แหล่งรวมไขมันดี ช่วยลดคอเลสเตอรอล สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พอพูดถึงไขมัน ส่วนใหญ่แล้วผู้คนมักคิดว่าไขมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ทว่าไขมันก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวและไม่ดีต่อสุขภาพเสมอไปนะคะ เพราะร่างกายของคนเราก็ยังคงต้องการไขมันดี หรือที่เรียกกันว่าคอเลสเตอรอลชนิดดี หรือไขมันชนิด DHL เพราะสืบเนื่องจากไขมันดีเป็นไขมันคอเลสเตอรอลที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยจะทำหน้าที่กำจัดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีที่สะสมอยู่ตามหลอดเลือดแล้วส่งไปยังตับเพื่อที่จะกำจัดออกจากร่างกาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาหารทุกชนิดก็จะอุดมไปด้วยไขมันที่ดีและไม่ดี ดังนั้นจึงต้องคำนึงในเรื่องของปริมาณในการกินด้วย อาหารทุกอย่างกินในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพได้นะคะ และวันนี้สุดติ่งก็มี 4 อาหารที่หากินง่าย เป็นอาหารที่มีไขมันดีมาแนะนำค่ะ กินเพื่อช่วยลดความเสี่ยงปัญหาด้านสุขภาพต่างๆ และช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกายด้วย ว่าแต่จะมีอาหารอะไรบ้างนั้น มาเช็คกันค่ะ 1. ผักและผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูง สำหรับผักและผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูงก็อย่างเช่น แอปเปิ้ล ลูกพรุน สตรอเบอรี่ และบรอกโคลีเป็นต้น ซึ่งสรรพคุณเด่นๆของผักและผลไม้เหล่านี้ก็คือ จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย เพราะมีกากใยอาหารสูง และการที่ระบบขับถ่ายดี ก็เป็นการช่วยขับสารพิษตกค้าง และสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกาย และผลไม้เหล่านี้เมื่อกินบ่อยๆ ยังช่วยลดไขมันชนิดไม่ดีพร้อมช่วยเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายด้วย เรียกได้ว่าเป็นผักและผลไม้ที่หาซื้อได้ง่าย ราคาไม่แพง มีรสชาติที่อร่อย กินง่าย และถ้าหากกินบ่อยๆ ก็ไม่ทำให้อ้วนอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่ากินได้อย่างไม่ต้องกังวลกันเลยล่ะค่ะ 2. ปลาที่มีกรดไขมันสูง ปลาที่มีกรดไขมันสูงก็คือปลาทะเลน้ำลึกอย่างปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน และปลาแมคเคอเรล เพราะเนื้อปลาเหล่านี้จะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี พร้อมทั้งยังช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีให้กับร่างกายด้วย และไม่เพียงเท่านั้น การกินปลาทะเลน้ำลึกเหล่านี้ให้ได้บ่อยๆ ยังมีส่วนช่วยเพิ่มความจำที่ดี และช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วยนะคะ 3. ธัญพืชชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต และรำข้าว เพราะอาหารเหล่านี้จะมีสรรพคุณช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีให้กับร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม เพราะสืบเนื่องจากจะอุดมด้วยกากใยอาหารสูง โดยเฉพาะกากใยชนิดละลายน้ำได้ ที่มาพร้อมกับหน้าที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายให้ทำงานดีขึ้น และยังทำหน้าที่ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในลำไส้ด้วย และนอกจากนี้ยังมีถั่วเปลือกแข็งชนิดต่างๆอย่างเช่น อัลมอนด์ ถั่วลิสง และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งอาหารเหล่านี้จะอุดมไปด้วยไขมันดี มีกากใยอาหารสูง และมีสารสเตอรอลที่ทำหน้าที่ช่วยยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรกินในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ เพราะถ้าหากกินในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายได้รับแคลอรี่มากเกินไปได้ค่ะ 4. ถั่วเหลือง ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองชนิดต่างๆก็ตาม ซึ่งอาหารเหล่านี้จะเป็นแหล่งรวมของไขมันอิ่มตัวต่ำ อีกทั้งถั่วเหลืองยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างสารไอโซฟลาโวน สารเลซิติน สารซาโปนิน ไฟเบอร์ และโปรตีน ซึ่งสารอาหารที่ได้จากนมถั่วเหลืองเหล่านี้ จะมีสรรพคุณช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ และที่สำคัญควรลดปริมาณในการกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลง เพื่อที่จะช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลที่จะได้รับจากเนื้อสัตว์ และให้ลองหันมาผูกมิตรกับอาหารที่ได้จากถั่วเหลืองแทน เพื่อสุขภาพที่ดีของหัวใจค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ